ค่ะช่วง Interview with Expert ช่วงนี้นะคะจะมาคุยกันเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายค่ะรายการ 37 องศานะคะขอต้อนรับนายแพทย์รัชวิทย์เจริญกุลท่านเป็นอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารและตับนะคะจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับนะครับ
ค่ะ
เราคุยกันไว้ตอนต้นนะครับอาจารย์ว่าไอ้เรื่องของการขับถ่ายเนี่ยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในชีวิต
อืม
คนไข้ที่มาปรึกษาอาจารย์เนี่ยนะครับขับถ่ายที่ผิดปกติเนี่ยอย่างไหนมันมีมากกว่ากันนะฮะอย่าง กลั้นไม่ได้หรือว่าท้องผูกถ่ายไม่ออก
ครับโดยรวมเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายเนี่ยจริงๆเจอบ่อยสุดเป็นเรื่องของท้องผูกนะครับ
ค่ะ
ก็เรื่องการกั้นไม่ได้หรือว่าอุจจาระเล็ดเนี่ยเราเจอเป็นส่วนน้อยมากนะ
อืม
ครับ
ครับส่วนใหญ่ท้องผูกเนี่ยจะเป็นลักษณะที่กั้นมีความผิดปกติเกี่ยวกับการเบ่งนะครับคือจะเบ่งเหมือนเบ่งไม่ออกนะครับคือ
ค่ะ
ปวดท้องเข้าไปถ่ายแต่ว่าถ่ายมันถ่ายยากถ่ายลำบาก
อืม
ค่ะ
ต้องเบ่งนานกว่าจะออกอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะอืม
บางคนก็จะเป็นลักษณะของท้องผูกเรื้อรังคือหลายวันกว่าจะถ่ายทีอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วพวกที่กลั้นไม่ได้ล่ะฮะ
ค่ะ
พวกกั้นไม่ได้เนี่ยมีตั้งแต่สัมพันธ์กับคนไข้ที่มีปัญหาผ่าตัดของ ทางสูติกรรมนะครับเราไปตัดโดนเกี่ยวกับผังผืดเกี่ยวกับหูรูดของทวารหนักบาง
ค่ะ
ครับ
คนก็กั้นไม่ได้ถ้าเป็นไม่มากเนี่ยครับเราก็อาจจะรักษาโดยการทำ biofeedback นะครับแต่ว่าถ้าเป็นมากเนี่ยอาจจะต้องซ่อมโดยการวิธีต่างๆอย่างเช่น
ค่ะ อืม
การผ่าตัดรักษานะครับ
ค่ะ
อืม
ที่อาจารย์บอกพบบ่อยก็คืออาการท้องผูกใช่ไหมอาจารย์หรืออาจารย์บอกว่าบางทีปวดท้องแต่เบ่งแล้วไม่ออก
ครับ
อืม
หรือมีบางกรณีนี่นะคะคือไม่ปวดเลย
ครับ
จะออกมาเลย
ผ่านไปหลายวันก็คือไม่มีการขับถ่ายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ท้องผูกกลุ่มท้องผูกเรื้อรังก็จะมี 2กลุ่มเนี่ยแหละครับก็
ค่ะ ค่ะ
บางคนเป็นถ่ายหลายๆวันถ่ายทีก็คือภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ่ายน้อยก็2ครั้งหรือว่า 3วันถ่ายทีก็ถือเป็นกลุ่มท้องผูกเรื้อรังอย่างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของลำไส้เฉื่อยนะครับลำไส้แบบไม่ทำงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
กินเท่าไหร่กินเยอะถึงกินผักผลไม้กินน้ำเยอะก็ไม่ถ่ายอยู่ดีนะครับ
ค่ะ แล้วมันไปไหนอะอาจารย์หรือว่ามันเผาผลาญหมดเปล่าคะ
ครับ
ก็มันก็อยู่ในลำไส้นะครับแต่ว่าลำไส้เหมือนทำงานช้าลงน้อยลงกว่าเดิม
มันก็ยังคงอยู่นะคะ เออ
ยังเก็บไว้
นะครับ
เออ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันเก็บได้นานแค่ไหนอะ
ส่วนใหญ่ถ้าคนที่ท้องผูกเรื้อรังบางคนก็อยู่เป็นอาทิตย์มันก็มีนะ
เป็นอาทิตย์
ค่ะ
ครับบางคนเป็น 10วัน
เลยอืม
โอ้โฮ
มีคนไข้บางคนบ่นบอกว่าเดือนหนึ่งถ่าย2ครั้งอะไรเงี้ยนะครับ
เหรออาจารย์ <chuckles>
แต่ว่าก็ นานๆทีเจอทีนะครับที่
อืม
อืม
ลำบากขนาดนั้น
ทั้งที่อาจารย์บอกว่าบางคนเนี่ยก็ทานผักผลไม้ หรือว่าทานพวกที่มีอาหารที่มีกากใยแล้วแต่ก็ยังคงไม่ถ่ายแบบนี้มันเกิดจากอะไรอะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับคือลำไส้ของคนบางคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับที่คนลำไส้ที่ท้องผูกมากๆที่เฉื่อยมากๆเนี่ยมันเหมือนแทบลำไส้ใหญ่แทบจะไม่ขยับเลยเนี่ยกินผักผลไม้ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับคนที่กินพยายามกินผักผลไม้แล้วกินน้ำแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยหมอจะแนะนำให้กินแบบ
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ปานกลางครับคือกินเหมือนคนปกติไม่มากไปไม่น้อยไปคือถ้ากินมากเนี่ยไม่ถ่ายมันจะยิ่งแน่นในท้องนะครับก็ยิ่งลำบากก็จะให้กินแบบปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าคนไหนเนี่ยที่มีการทำงานของลำไส้ที่ผิดปกติแล้วจะใช้ยาอะไรใช้วิธีไหนแล้วจะได้ผลดี
คนที่มี ประวัติแบบหลายวันถ่ายทีนะครับประมาณเกินอาทิตย์หนึ่งถ่ายแค่2ครั้งหรือว่า3วันถ่ายที
ครับ
ค่ะ
คือไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสงสัยกลุ่มที่เป็นลำไส้เฉื่อยนะครับเราจะให้อาจจะให้ยาปรับลำไส้นะครับดูให้กระตุ้นการทำงานไส้ให้ทำงานดีขึ้นแล้วก็อาจจะใช้ยาระบายเป็นครั้งคราวนะครับ
เฉื่อย ครับ
ค่ะ
แต่ในทั้งที่ทั้งนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยถึงแม้จะมีประวัติ หลายวันถ่ายทีเนี่ยนะครับก็อาจจะมีกลุ่มที่เบ่งผิดปกติร่วมด้วยนะครับคือเบ่งออกยากหรือหูรูดทำงานผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ ที่อาจารย์บอกว่าเบ่งผิดปกตินี่คือยังไงคะแรงไปเบาไปหรือว่ามันเกิดจากอะไรบ้างอะคะ
การเบ่งที่ผิดปกติเนี่ยไม่ว่าแรงไปเบาไปเนี่ยจะทำให้หูรูดทำงานผิดปกตินะครับอย่างเช่นทำให้หูรูดเหมือนเวลาเราเบ่งปุ๊บหูรูดจะคลายตัวออกเพื่อที่จะให้อุจจาระผ่านไปแต่การที่เบ่งที่แรงไปหรือน้อยไปเนี่ยทำให้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แรงที่เบ่งเนี่ยมันเอาชนะแรงของหูรูดไม่ได้
เหมือนมันไม่สัมพันธ์กันใช่ไหมอาจารย์
ครับก็คือหูรูดจะรัดตัวเข้านะครับและแรงเบ่งมันไม่พอก็จะดันอุจจาระออกไม่ได้นะครับ
ค่ะ อา อ้าวแล้วอย่างงี้คือพูดกรณีที่จริงๆปวดท้องต้องการถ่ายแล้วแต่ไม่ออกอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์
แต่ถ่ายไม่ออกอืม
ใช่ครับก็จะมาบางคนมาด้วยกลุ่มเหมือนปวดท้องแต่วิ่งเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วพยายามเบ่งไม่ออกหรือออกเหมือนออกได้ไม่ดีออกไปอุจจาระเล็กลงอะไรอย่างนี้ก็มี
อ๋อ อืม
อืม
ค่ะค่ะทีนี้อาจารย์มีเครื่องมืออะไรมาช่วย
นะครับ ครับ
วัดตรงนี้บ้างว่าไหนถูกไม่ถูก
ก็จะมีตัวมโนวิธีนะครับ
ค่ะ
ใช้เราจะเป็นตัวการวัดการทำงานหรือว่าแรงดันของหูรูด ในทวารหนักว่าทำงานดีหรือไม่ดียังไงบ้างโดยการเราก็ทำการจำลองเหมือนการถ่ายจริงๆนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ฝึกให้คนไข้ลองอาจจะเริ่มจากขมิบก่อนนะครับดูแรงหูรูดทำงานดีหรือเปล่าหลังจากนั้นเราให้จำลองให้คนไข้ลองเบ่งดูแล้วก็วัดแรงความดันในช่องท้องดูว่าแรงเบ่งแรงมากน้อยเบายังไงบ้างแล้วก็ระหว่างเบ่งเนี่ยถ้าคนไข้มีภาวะผิดปกติหูรูดจะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จากที่คลายตัวก็จะเป็นรัดตัวนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็จะพบว่าเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องหูรูดทำงานผิดปกติ
ค่ะแล้วในกรณีที่ว่าบอกว่าแบ่งเบ่งถูกวิธีหรือเปล่าอะค่ะอาจารย์มันวัดจากวิธีการนี้ได้ด้วยหรือเปล่าคะ
นะครับ นอกจากวิธีนี้จะมีการเหมือนจำลองสถานการณ์จริงนะครับเราจะใส่บอลลูนเข้าไปในทวารหนักนะครับ
อืม ค่ะอืม
อืม
อาจจะใส่ไปสัก50 ซีซีแล้วก็
ค่ะ
ลองให้คนไข้เนี่ยไปถ่ายออกนะครับ
คือมันจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะถ่ายจริงๆปกติใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ให้บอลลูนเนี่ย มีแรงที่ทำให้รู้สึกเหมือนปวดเบ่งอยู่นะครับแล้วก็เราให้ลองไปนั่งดู
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเบ่งออกนะครับแปลว่าหูรูดยังพอทำงานได้แต่ถ้าคนไหนที่เบ่งแล้วเบ่งเท่าไหร่ก็เบ่งไม่ออกเนี่ยแปลว่าหูรูดน่าจะทำงานผิดปกติจริงๆนะครับ
ค่ะ อา ค่ะแล้วที่กรณีที่อาจารย์บอกว่าเบ่งแรงเกินไปเบ่งเบาเกินไปอะไอ้เครื่องนี้มันมีวิธีการวัดไหมคะ
ตอนที่เราทำการวัดมโนมิติวัดแรงดันในช่องท้องช่วงที่เบ่ง
ค่ะ
ช่วงที่คนไข้เบ่งแรงเกินไปจะมีกราฟแสดงออกมาครับว่าแรงเบ่งมันแรงเกินไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะบอกให้คนไข้เนี่ยเบ่งค่อยๆเบาลงแต่ว่าเราต้องบอกให้เขาเบ่งให้คงที่นะครับ
อืม ค่ะแล้วการที่เบ่งแรงๆบ่อยๆอะค่ะอาจารย์ผลเสียนี่มันเกิดอะไรบ้างคะ
อืม
พอเบ่งแรงๆบ่อยๆเดี๋ยวบางทีร่างกายจะเหมือนขมิบทวารหนักโดยไม่รู้ตัว
ต่อต้านกันใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับเราทำให้เหมือนยิ่งเบ่งไม่ออกเข้าไปใหญ่นะครับ
อืม แต่มันไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเส้นเลือดหรืออะไรที่หลายๆคน
ถ้าเบ่งมากๆถ้ามีคนมีโรคหัวใจอยู่แล้วครับหรือโรคเกี่ยวกับ
ค่ะ
ความดันสูงเนี่ยก็จะมีอาจจะกระตุ้นโรคเกี่ยวกับพวกหัวใจความ
ค่ะ
ครับ
ดันสูงได้เหมือนกัน
ทีนี้ไอ้การวัด
อืม
manometry ที่ว่าเนี่ยมันต้องใช้สถานที่พิเศษไหม หมายถึงทำในห้องตรวจทำในห้องผ่าตัดหรือห้องแลบหรืออะไรต่าง
เราจะมีห้องสำหรับทำ manometry โดยเฉพาะนะครับ
ๆครับ
ค่ะ
เพราะว่าการทำเนี่ยเราต้องให้
ฮะ
เราจะมีคนค่อนข้างน้อยมากเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีความสงบนะครับแล้วก็ร่วมมือกับเราในการฝึกการทำนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดตรวจแล้วพบว่าจริงๆแล้วมันไม่สัมพันธ์กันอย่างที่บอกบางทีเบ่งออกมาแต่ว่าหูรูดดันปิดนะคะอาจารย์แล้ววิธีการรักษาต่อไปนี่คือทำยังไงคะ
แล้วก็จะมาฝึกเบ่งนะครับ โดยการทำเรื่อง biofeedback นะครับเป็นการเตือนโดยการใช้เราก็จะต่อคอมพิวเตอร์ขึ้นหน้าจอและคนไข้ดูว่าตอนที่เขาเบ่งเนี่ยหูรูดมันรัดผิดปกติเราก็จะมาให้ฝึกลองเบ่งดูนะครับเราก็จะบอกให้คนไข้หายใจเข้า
อืม ค่ะ อา
ลึกแล้วกั้นหายใจไว้ตอนเบ่งเนี่ยให้เบ่งให้คงที่ก็จะมีกราฟบอกมาว่าแรงดัน
ค่ะ อืม
ความเบ่งตอนเบ่งเนี่ยแรงดันเป็นไงบ้างถ้าเบ่งมากไปเราก็จะบอกให้ลดลงนะครับ
อืม คือมันเหมือนกับว่าจะมีช่วงแรงดันที่พอดีที่ทำให้หูรูดเปิด
ใช่ ใช่ครับ
ในการขับถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็ ตอนที่เบ่งเนี่ยถ้าสมมติหูรูด ยังรัดตัวอยู่เนี่ยเราก็จะฝึก
ค่ะ
การเบ่งให้ถูกต้องนะครับให้มากเบาแล้วก็ให้ค่อยๆคลายตัวของหูรูด
อะฮะ ค่ะ อืม
แล้ว
นะครับถ้า
อาจารย์จะรู้ได้ไงฮะว่าตอนเบ่งหูรูดมันบีบหรือมันคลาย
ก็จะมีกราฟตรงสายเนี่ยครับจะวัดที่หูรูดด้วย
อ๋อ
อืม
มันจะเพราะฉะนั้นจะวัดทั้งในลำไส้ใหญ่แล้วก็ตรงทวารหนักแล้วก็หูรูด
นะครับถ้า ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะทีนี้การทำวิธีการทดสอบแบบนี้อาจารย์มันก็อยู่ในห้องเพียงแค่แบบไม่นานเท่าไรทีนี้ถ้าเกิดแค่รู้ว่าโอเคมันจะบีบสักประมาณเนี้ยแรงที่หูรูดจะเปิดอะนะคะแต่กลับไปบ้านแบบนี้มันจะจำได้เหรอคะอาจารย์
ส่วนใหญ่เราอาจจะต้องนัดมาเป็นพักๆนะครับแต่ว่าเราจะฝึกจนกว่าคนไข้เนี่ยจะทำได้แล้ว
ค่ะ
สม่ำเสมอ
สามารถคลายตัวได้ดีพอสมควร
คือปกติมันต้องนานแค่ไหนคะอาจารย์ในการฝึก
นะครับ ตอนที่เราทำนี่เราทำหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับเพราะ
ค่ะ
ถ้าชั่วโมงหนึ่งทำได้ตลอดเบ่งได้ทุกครั้งแล้วคลายตัวทุกครั้งเนี่ยเรา
อืม ค่ะ ก็บางทีครั้งเดียวก็อาจจะพอแล้ว
ก็อาจจะไม่ต้องทำนานมากแต่ถ้าทำ
ครับ
อืม
แล้วคนไข้ยังไม่ดีเราก็จะฝึกไปเรื่อยๆพอดีขึ้นละบางทีเราก็อาจจะนัดมาตรวจบ้างนะครับแล้วก็ถ้าสมมติคนไข้
ค่ะ
หลังจากที่กลับบ้านไปไม่ต้องใช้ยาละ
อืม
ไม่ต้องใช้ยาระบายไม่ต้องใช้ยาปรับลำไส้เลยสามารถถ่ายได้เหมือนคนปกติเราก็อาจจะไม่ได้นัดอะไรต่อนะครับแต่ถ้าเขา
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
มีปัญหาเขาอาจจะกลับมาฝึกใหม่
ค่ะแล้วหลังจากที่ฝึกจนสามารถใช้เป็นปกติแล้วอะค่ะอาจารย์มันมีไหมคะบางเคสที่กลับมาหาอาจารย์อีก
ก็มีครับ คนไข้ก็ที่มีความผิดปกติเนี่ยก็จะมีความผิดปกติอยู่ตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาสามารถกลับไปฝึกที่บ้านได้แต่บางทีที่นานไปเขาอาจจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
กลับมามีอาการแต่ลืมวิธีการเบ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะมาปรับใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ลองยกตัวอย่างไอ้ที่แย่ที่สุดเลยที่รู้สึกว่าทำยากมากเลย มีอะไรบ้างไหมฮะ
จริงๆกลุ่มที่ยากที่สุดเนี่ยเป็นลำไส้เฉื่อย
ครับ
ค่ะ
มากกว่านะครับคือที่บอกว่าเป็นหลายๆวันถ่ายทีอะไรเงี้ยนะครับคือคนที่
ค่ะ
พวกนี้พอ พอหลายวันถ่ายทีก็จะใช้ยาระบายนะครับแล้ว
อืม
ค่ะ
พอใช้ยาระบายเรื่อยๆเนี่ยบางทีลำไส้ก็ยิ่งเฉื่อยเข้าไปลำไส้
มันติดใช่ไหมคะค่ะ
อืม
ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นเขาเรียกเป็น megacolon คือลำไส้ใหญ่มากๆเป็น 10 กว่าเซนเลยก็เหมือนลำไส้มันก็ไม่มีแรงบีบแล้วนะครับก็
อืม
แทบจะถ่ายไม่ได้เลย
ค่ะ
หมดแรงไปอือฮึ
แล้วเจอแบบนี้เนี่ยอาจารย์รักษายังไงอะคะคือเหมือนกับลำไส้มันเสียไปแล้ว
จริงๆบางคนที่ไม่ถ่ายไม่คือไม่ขยับเลย10 วันถ่าย
ค่ะ
ก็มีข้อมูลบ้างกันครับ ว่าการผ่าตัดลำไส้บางส่วนออกเนี่ยอาจจะช่วยแต่ว่าโดยรวมในข้อมูลค่อนข้างยังไม่ถึงแนะนำให้ถึงขนาดนั้นนะครับ
อ๋อส่วนที่มันไม่ดีหรือส่วนที่มันขยาย ค่ะ อืมคือคงจะทำวิธีการอื่นเพื่อกระตุ้นมันก่อนใช่ไหมอาจารย์หรือมันมี
ครับส่วนใหญ่เราใช้ยาใช้อะไร
วิธีการออกกำลังกายท่าอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์ที่สามารถบริหารแล้วเนี่ยไปกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้อะค่ะ
จริงการออก กำลังกายโดยรวมเนี่ยเราแนะนำคนไข้ท้องผูกอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่คนที่มาหาหมอเนี่ยทำมาทุกอย่างแล้ว
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
คือกินผักผลไม้กิน
อ๋อ
อา
น้ำเยอะแล้วก็ออกกำลังกายหมดแล้วแต่
อืมๆ ครับ
อาไม่ช่วยเลย
ลำไส้ก็ ไม่ช่วยเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาพึ่งเรื่องของยาอาจจะมียาสวนเป็นพักๆอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับที่คนที่เขา
ค่ะ
รักษาตัวเองอยู่ตลอด
อืม
แล้วถ้าเกิดเขาคิดว่าอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยบางคน15วันบอกฉันไม่เป็นไรนี่
อาไม่ปวดด้วย <chuckles>
แล้วไม่มาหา นะฮะผลเสียจริงๆนะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆถ้ากลุ่มที่มีคนไข้ที่ลำไส้ ไม่ถ่ายเลยหลายวันจริงๆครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
อุจจาระมันแข็งตัวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีภาวะเหมือนลำไส้อุดตันได้นะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
พวกนั้น หมอมีคนไข้ต้องมา admit แล้วก็อาจจะต้องเหมือนรักษาเหมือนลำไส้อุดตันอดอาหารแล้วก็สวนค่อยๆสวนออกเรื่อยๆบางคนที่เป็นมากเนี่ย
อืม
เราก็กลัวว่าจะมีเหมือนภาวะแบบลำไส้โป่งมากๆครับจนทะลุอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
ที่อันนั้นเรากลัวเหมือนกัน
แต่ว่าเราจะมีอาการอะไรบอกที่ทำให้เจ้าตัวรู้ตัวก่อนไหมคะ
นะครับ ก็จะปวดมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็
อืม
อา
อาเจียนกินไม่ได้ท้องโตขึ้นแต่พวกนั้นเราก็ต้องแยกกับกลุ่มที่เป็นมะเร็งลำไส้เหมือนกัน
อ๋อ คือไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน
นะครับ
หรือ
ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะ
เป็น
อ๋อ
ครับแต่ว่า
แค่ท้องผูกเฉยๆอา
ค่ะ ทีนี้อยากให้อาจารย์แนะนำนิดหนึ่งมันมีช่วงเวลาไหมคะช่วงเวลาไหนเหมาะสมในการขับถ่ายหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับจริงๆเรื่องช่วงเวลาขับถ่ายที่ดีสุดเป็นตอนเช้านะครับจริงๆลำไส้ขยับตัวดีสุดก็เป็นตอนช่วงตื่นนอนมาแล้วก็อาจจะ
ค่ะ อืม
กินอะไรสักนิดหนึ่งให้ลำไส้กระตุ้นการฝึกถ่ายทุกวันตอนเช้าเนี่ยถึงแม้ปวดก็เดินเข้าไปห้องน้ำเนี่ยเพื่อให้ถ่ายก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม เออ มีคนแนะนำเหมือนกันนะคะอาจารย์หรือว่าพูดกันเรื่องนี้เหมือนกันว่าไม่ปวดก็ให้เป็นนิสัยเป็นเวลาที่แบบเหมือนกับเวลา
ครับ
ใช่
ประจำตั้งไว้เลยทุกวันถึงแม้ว่าตอนที่ไม่นั่งอาจจะยังไม่ปวดแต่ว่าฝึกให้ชินก็คือ
ใช่
อา
ใช่ครับ
ทำให้เป็นระเบียบเลยนะคะทุกวันแบบนี้
ให้รู้สึกเป็นสัญชาตญาณเวลานั่งปุ๊บก็ต้องเบ่ง
ใช่
อืมใช่ไหม
นะคะหรือว่าถ้าเกิดไม่รู้วิธีการหรือว่าทำไม่ถูกวิธีหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายจริงๆแล้วหาคุณหมอดีที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเป็นเรื่องที่เกิดได้ในทุกๆวันแต่ถ้าเรานิ่งนอนใจเนี่ยบางทีอาจจะเกิดสิ่งที่
ก็มาหา ครับ
ไม่สมควรจะเกิดหรือว่าเป็นโรคร้ายแรงอะไรตามมาก็ได้เหมือนกันค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาขอบคุณ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะอาจารย์ต้องบอกว่าเรื่องของการขับถ่ายนี่อย่านิ่งนอนใจนะคะจะถ่ายมากไปหรือถ่ายไม่ออกหรือว่ามีเกี่ยวกับปัญหาระบบอะไรแบบนี้จริงๆแล้ว
ครับ ใช่ครับ เป็นปัญหาทั้งนั้น
ใช่ค่ะแล้วก็ควรที่จะไปปรึกษาคุณหมอก่อนเลยนะคะถ้าเกิดว่า
<laughs> ครับ
เป็นอะไรผิดปกติเนี่ยจะได้สามารถรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆหรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากที่จะสอบถามก็สามารถที่จะโทรมาได้ที่
ครับ
call center ของเรานะคะเบอร์เนี่ยขึ้นด้านล่างแล้วค่ะซึ่งก็จะมี คนที่จะคอยรับสายแล้วก็สามารถที่จะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมได้ด้วยค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยความยินดีครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับผมและคุณรินก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ใช่ค่ะ
20:05 น.นะครับทุกวันเสาร์ที่ช่อง TNN 24 นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาลเวชธานี 02 734 0000